สวัสดีค่ะ มาเจอกับอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชมคันราคาเบาๆนะคะ หน้ายักษ์เครื่อง JO7C 175 แรงปั้มสายนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องธรรมดานะคะ เป็นหัวหน้ายักษ์ตอนเดียวนะคะ ใส่คาซีไทยบ้านเรา ราคาตัวนี้อยู่ที่ 700,000ถ้วนนะคะ ใส่คาซีไทยบ้านเรา คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ สเปคกระบะก็3เมตร60ลูกค้าน่าจะมารับวันนี้แล้วนะคะ คันนี้ไปอยู่อุบลราชธานีค่ะ คันนี้ สีขาวมุกเล่นลาย เขียวแดงเหลืองน้ำเงินนะคะ ใส่ปลายท่อเป็นเอสเลดปลายไทเทนะคะ ส่วนกระบะระแนงข้างบนเป็นระแนง2ตัวนะคะ เล่นลายไทเท คันนี้พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ แต่ใครมองหารุ่นนี้ราคาจบกันที่ 700,000ถ้วน ยังมีว่างอยู่นะคะ ลองโทรมาสอบถามได้ ว่างอยู่คันหนึ่งคือคันนี้เลยนะคะ คันนี้ค่ะ เพิ่งเสร็จสีมานะคะ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไร ส่วนคันสีฟ้าก็เป็นเครื่อง 7E Cap นะคะ ยังว่างอยู่สวยมาก เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูตัวนี้เสร็จสรรพหมดแล้วนะคะ คันนี้ลูกค้าจะมารับวันนี้แล้วนะคะ เป็นซื้อผ่านธกส.นะคะธกส.โอนเงินมาให้ทางอู่เรียบร้อยแล้ว แต่ลูกค้าเพิ่งได้ฤกษ์รับรถวันนี้นะคะเดี๋ยวพาดูข้างในกัน เสร็จหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ เบาะหุ้มหนังนะคะ ตัวนี้เป็น ดำแดง เป็นเบาะดำแดงนะคะ ตัวนี้ คอนโซล สวยนะคะ คันนี้สวย ลูกค้าสั่งแต่งประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ใส่หมวก กระจก นาซาเต็ม ไฟหลังคาเต็มนะคะ ผ้าใบหน้า คิ้วเลดมือจับเปิดเลด ปีกปัดน้ำฝน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้คือลูกค้าสั่งประมาณนี้เลย ใครมองหารถยังมีว่างอยู่หลายคันเลยนะคะสำหรับฮีโน่จะเป็น ราคาเบาๆก็จะมี สมอ JO7C นะคะ เห็นไหมข้างหลัง สีมะนาว ยังไม่ได้ตกแต่งนะคะ เพิ่งทำเดินไฟเสร็จแล้ว รอชุดแต่งยังไม่มา ตัวนั้นก็ราคา เบาๆเหมือนกันนะคะ สมอตอนเดียว หน้ายักษ์ตอนเดียวก็อยู่ราคา700,000ถ้วน ถ้าประมาณคันนี้นะ ใครมองหารถรุ่นไหนลองโทรสอบถามได้นะคะ ยังมีว่างอีกหลายคันเลย ไม่ว่าจะเป็นโรโบคอปตอนเดียว CHK 6HK ยาง9เราก็มีนะคะฮีโน่หน้ายักษ์ฮีโน่เมกา แล้วก็ 7E หัวตอนเดียวหัวแคป สิงห์ไฮเทคแคป แล้วก็ไฟเตอร์หัวตอนเดียว 6M61 นะคะ แล้วก็หัวโชกุนแคปหัวปลาดุกแคปเครื่อง 6M60 เราก็มีว่างอยู่นะคะ ลองโทรสอบถามได้ มาตามเบอร์โทรที่โชว์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ คลิปนี้ลากันไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ